าน work 4นะคะ work 4นักเรียนกดเข้าไปลูก มี 3 รูปที่ใส่ไปให้นะคะ นักเรียนเลือกออกมา 1 ภาพจะเป็นคลิกขวาแล้ว Open Link in New Tab ก็ได้นะคะ หรือจะเปิดภาพขึ้นมาแล้วก็เปิดในหน้าต่างใหม่ก็ได้นะคะ ดาวน์โหลดไว้ได้เลยนะ ใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการ Open นะคะ เข้ามาในงานของเรากันนะคะทีนี้ดูก่อนชื่อไฟล์นะคะ ชื่อไฟล์ของเราในวันนี้จะเป็นงานชิ้นที่เหมือนเดิม pattern เดิมเลยนะคะ เปลี่ยนก็คือเลข 3 เป็นเลข 4 ใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเป็นงานชิ้นที่ 3 สัปดาห์นี้ก็เป็นชิ้นที่ 4 ส่วนการบันทึกไฟล์ใครที่ทำเสร็จแล้วก็บันทึกเหมือนเดิมเมื่อ 3 ครั้งที่ผ่านมาเราบันทึกยังไงนะคะ ครั้งนี้ก็บันทึกเหมือนเดิมก็คือเป็นไฟล์ Photoshop นะคะ กับไฟล์ JPEG นะ หรือใครอยากจะได้เป็นไฟล์ .png ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ 2 ในข้อ 2 นี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไม่ใช่ส่งมา 3 ไฟล์นะคะก็ให้ส่งมานะคะทั้งหมด 2 ไฟล์เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ใครยังดาวน์โหลดรูปไม่ได้มีไหมคะ ใครยังดาวน์โหลดเปิด Photoshop ตอนนี้ก็เปิดขึ้นมานะคะ จากนั้นไปเปิดรูปภาพนะคะ ไม่บอกแล้วเปิดรูปภาพไปที่ไหน ใครจำได้ ไฟล์แล้วก็ Open นะคะ วันนี้เราจะไม่ไฟล์ New เพราะว่าเราจะทำในรูปภาพที่ดาวน์โหลดมาเลยนะคะก็ไปเปิดรูปภาพนะคะที่ดาวน์โหลดเอาไว้ นักเรียนอยากจะได้รูปอะไรนะคะ 3 รูปที่ครูใส่ไปนะคะ ก็เปิดออกมาได้เลย ครูก็เปิดออกมาทั้ง 3 ภาพที่ให้นักเรียนใน classroom เลยนะคะ ครูก็เปิดไว้ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าเปิดไว้ก่อนคร่าวๆเผื่อระหว่างที่รอนักเรียนทำตามให้ทันนะคะ ครูก็อาจจะมาตกแต่งในแต่ละภาพ นักเรียนก็จะได้เห็นความแตกต่างว่ามันทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะตอนนี้ของนักเรียนจะมีอยู่ 1 แท็บไฟล์ถูกไหมคะ ไฟล์ไหนก็ได้นะคะ เปิดขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเช็คในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างขวามือ เครื่องครูมันไม่มี layer เครื่องนักเรียนมี layer ไหมคะ มีเครื่องใครไม่มี layer ไหมลูกตอนนี้ ข้างล่างขวามือ ถ้าไม่มี layer แบบนี้นะคะ นักเรียนไปที่เมนู Windows ข้างบนแล้วเลือกเป็น layer นะคะ F7 ถ้าไม่มีนะ ถ้า layer ของนักเรียนยังไม่ติ๊กถูกก็ติ๊กไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้นะคะ ในส่วนของ layer เดี๋ยวลากไปไว้กับเพื่อนมันก่อน เมื่อเปิด layer ขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อเปิด layer ขึ้นมาแล้ว ในไฟล์ของเรานะคะ เราจะมี layer ทั้งหมด2 layer ในการทำงานนะลูกวันนี้เราจะมี2 layer ในการทำงาน ซึ่ง2 layer ตอนนี้มี layer เดียวถูกไหมคะให้นักเรียนปลดล็อก layer นั้นก่อน นะคะปลดล็อก layer ที่ชื่อว่า background หรือว่ารูปภาพก่อนนะคะ ไปเปลี่ยนให้เป็น layer 0นะคะปลดล็อกก่อนนะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะคะ ไปในส่วนของ layer แล้วก็ปลดล็อกนะคะ ให้คำว่า background มันเปลี่ยนเป็นคำว่า layer 0จากนั้นให้นักเรียนทำการ duplicate layer คีย์ลัดใครจำได้ duplicate layer ก็คือทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งกด command อะไรคะ เก่งมากมีคนตอบถูก command J นะคะ command J เพราะว่าเคยให้ทำไปแล้วนะคะ ในรูปลูกบอล นะคะCommand J มันจะขึ้นเป็น layer 0 copy มีใครไม่ทันไหมลูก มีใครไม่ทันไหมคะหลังจากปลดล็อกแล้วนะคะ Command J นะคะ Command J เพื่อคัดลอกขึ้นมานะคะ เมื่อ Command J ขึ้นมาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่จะให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือการ invert รูปภาพนะคะ ในการ invert รูปภาพคือการดึงนะคะ สีที่อยู่ตรงกันข้ามขึ้นมานะคะ อย่างนักเรียนอาจจะเห็นรูปแบบคนนี้นะคะ คนนี้ที่เป็นแบบของเรานะคะ ในพื้นผิวที่เป็นผิวหนังของเขาที่มันเป็นเนียนๆหน่อย นะคะมันจะเป็นสีผิวใช่ไหมคะ ส่วนตรงไหนที่เป็นสิวมันจะดูเข้มขึ้นมาใช่ไหมคะ มันจะเป็นสีที่เข้มกว่าพื้นผิวด้านหลัง ดังนั้นเมื่อเราทำการ invert คือการดึงภาพหรือดึงสีตรงกันข้ามขึ้นมานะคะ ตรงไหนที่มันเป็นสีพื้นมันจะกลายเป็นสีดำ ส่วนตรงไหนที่มันเป็นสีเข้มมันจะกลายเป็นโทนสีขาวนะคะวิธีการ invert ค่ะ มีคีย์ลัดอยู่ก็คือ Command I มันจะคล้ายๆภาพเอ็กซเรย์แบบนี้ ขึ้นไหมคะ Command I นะคะลืมบอกเราอยู่ Layer Copy นะลูก เราอยู่ที่ Layer Copy นะคะ ใครที่อยู่ Layer 0ก็ไม่ต้องทำใหม่เพียงแต่ว่าลาก Layer ที่เป็นรูปต้นฉบับเนี่ยลงมานะคะ ไม่ต้องทำใหม่แต่ลากลงมาไว้ข้างล่าง ให้ Layer Copy อยู่ข้างบน นะคะ ให้ Layer ที่เป็น Invert เนี่ยอยู่ข้างบนนะคะ มีใครไม่ได้แบบนี้ไหมลูก ใครที่ invert ไม่ทันมีไหมคะ วิธีการ invert นะคะ อีกรอบหนึ่งเราทำงานใน layer ของ Copy นะคะ กด Command I คือการ invert รูปภาพนะคะ จะอยู่ในลักษณะเหมือนฟิล์มเอ็กซเรย์แบบนี้เลยนะคะ เมื่อ invert เสร็จแล้วนะคะจำวิธีการใส่ฟิลเตอร์ของ layer ได้ไหมที่เราเคยทำ overlay จำได้ไหมคะ ไปคลิกที่ไหนลูก เราจะทำการ overlay เมื่อคราวที่แล้วเราไปคลิกที่ไหนคะในงานลูกบอล จำได้ไหม อยู่ในส่วนประกอบของ layer แหละ แต่ว่าคลิกที่คำสั่งอะไรเอ่ย ลืมหมดแล้วคืนครูหมดแล้วเหรอ ไปที่ normal นะคะ ไปที่ normal นะลูก ข้างบน layer นะคะ คลิก normal เราเคย overlay วันนี้เราจะไม่ overlay แล้ว แต่ว่าอยู่ในสัดส่วนเดียวกันของ overlay เลย นะคะ ใครเห็น overlay ขยับลงมานิดนึงจะมีคำว่า vivid light เจอไหมลูก vivid light นะคะคลิกเข้าไปเลย ใครเจอแล้วคลิกเข้าไปเลยนะคะ มันจะปรับให้ภาพเป็นสีเทาแบบนี้ มีใครไม่ทันไหมลูกขั้นตอนเมื่อกี้มีไหมคะ ยังไงนะมาดูนะคะ layer ของ Copy ของเราที่เป็นรูปฟิล์มเอ็กซเรย์นักเรียนไปดูที่ด้านบน layer จะมีคำว่า normal อยู่เห็นไหมลูก คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วให้นักเรียนเลื่อนหาคำว่า vivid light vivid light เจอไหม คนที่ไม่ทันเมื่อกี้ ใครเจอแล้วคลิกเข้าไปเลยลูก มันจะปรับภาพเราให้เป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ เมื่อเป็นสีแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ฟิลเตอร์ช่วยนะคะ ใช้ฟิลเตอร์ช่วยก็ไปที่เมนูฟิลเตอร์ด้านบนลูก ตอนนี้คลิกที่ฟิลเตอร์ด้านบนนะคะ แล้วก็ไปหาอื่นๆ เจออื่นๆไหม Other นะคะ เสร็จแล้วหาคำว่า High Pass High Pass เจอไหมคะ ไปที่ฟิลเตอร์นะคะ Other แล้วก็ High Pass คลิกเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนของ High Pass รูปตัวอย่างคือรูปที่โชว์บนชิ้นงานของเรา นะคะ ในการ High Pass รูปภาพนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับการ blend สีให้มันใกล้เคียงกันที่สุดในรูปภาพของเราเพื่อให้ริ้วรอยหรืออะไรมันหายไปนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเรา blend เยอะไปนะคะ อย่างของครูมันขึ้นมามันตั้งค่าให้ 10 พิกเซลเลย เห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นที่จะเรียกสีว่าอะไรเป็นสีเหลือบๆทองหน่อย เห็นเนาะ ทุกคนมีเส้นนี้ไหม ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้สีเหลือบทองนี้มันมีน้อยที่สุด เพราะเวลาที่เรา retouch ภาพให้มันเนียนนะคะ ถ้ามันติดสีเหลือบทองแบบนี้ งานของเรามันก็จะออกสีแบบนี้ด้วยเหมือนกัน หน้ามันจะเป็นกระดำกระด่าง นะคะเพราะฉะนั้นก็ลดลงมาฝั่งซ้าย นะคะ ลดค่าพิกเซลลงมาฝั่งซ้ายให้สีเหลือบทองของเราหายไปมากที่สุด แต่ ยังคงความเนียนของผิวอยู่นะคะ ระดับหนึ่ง ครูก็ลดลงประมาณนี้นะคะ มันยังเห็นสีเหลือบทองอยู่บนพื้นผิวของรอยสิวตรงนี้เห็นไหมนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าในหน้าจอโปรเจคเตอร์จะมองเห็นไหม แต่ว่าส่วนเนี้ยที่เมาส์ของครูอยู่นะคะ ในหน้าจอครูยังเป็นสีเหลือบทองอยู่นิดนึง ครูก็ลดลงมาอีกนะคะ ลดลงมาอีกให้รอยมันหายไปนะคะ พอได้ตอนที่เรารู้สึกว่าโอเคแล้วนะคะ โอเคแล้วเราก็กดโอเคได้เลย กดโอเคได้เลยนะคะ อันนี้ขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนที่1ของฟิลเตอร์ มีใครไม่ทันไหมคะ มีใครไม่รู้ว่าไป high pass ไปยังไงมีไหม ถ้าไม่มีนะคะ เราจะไปฟิลเตอร์ครั้งที่2ค่ะ นักเรียนคลิกเข้าไปเมนูฟิลเตอร์ครั้งที่2เลยนะคะ ครั้งที่2เราจะใช้การเบลอมาช่วยนะคะ ก็ไปที่ blur แล้วก็ Gaussian blur Blur แล้วก็ Gaussian blur นะคะ คลิกเข้าไปเลย มันจะเป็นหน้าตาเหมือนกันเลยลูกนะคะ ให้นักเรียนลดค่าลงไปฝั่งซ้ายยังไงก็ได้ให้รูปของเราเบลอแล้วก็ blend รอยสิวไปให้ได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งของครูก็อยู่ที่ 0.1 เลยก็คือสุด ทางซ้ายเลยนะคะ แบบนี้เราก็กดโอเค นะคะ กดโอเค ได้ไหมคะ ได้นะขั้นตอนต่อมาเรายังคงอยู่ที่ layer 0 Copy ทันไหมลูก ทันนะคะถ้าไม่ทันเดี๋ยวทวนให้อีกรูปหนึ่งเอารูปนี้ให้เสร็จก่อน นะคะ ขั้นตอนต่อมาเรายังคงอยู่ที่ layer 0 Copy นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการลงพู่กันก็คือในส่วนของ brush นะคะ brush ตอนนี้นักเรียนคลิกไปที่ brush tool ก่อนลูกนะคะ คลิกไปที่ brush tool นะคะ เจอไหมคะ brush tool อย่าลืมมันมี3 brush เลือกให้ถูกนะคะใครเจอ brush tool แล้วนะคะ แปรงวันนี้นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นแบบขอบฟุ้งหรือว่า soft round นะคะ ขอบฟุ้งนะลูก มันจะได้ดูเนียนๆหน่อยนะคะ ส่วนไซส์ ก็เอาให้พอดีกับริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่างเงี้ยถ้ามันใหญ่ไปนะคะ ก็เต็มหน้าเลยนะคะ ครูก็ลดลงมาให้เหลือแค่ไซส์เล็กๆ ให้พอเป็นจุดของริ้วรอยแต่ละจุดนะคะ ลบได้ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ส่วน opacity นะคะ ครูไม่ใช้ 100 แต่ถ้าใครมั่นใจว่าระบายสีแล้วไม่โป๊ะ ก็ 100 ได้เลย แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ลดลงให้เหลือสักครึ่งหนึ่ง 50 60 ก็ได้ นะคะ ครูก็เอาสักประมาณ 50 60 ประมาณนี้ นะคะ50 แล้วกัน อันนี้เป็นการแต่ง option brush นะคะ เรายังไม่ทำการ mask ก็คือก่อนที่เราจะลงแปรงเราจะต้องทำการ mask layer ก่อนนะคะ มีใครยังปรับ option brush ไม่เสร็จมีไหมคะ ถ้าปรับเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะลง brush เราจะต้องทำการ mask layer ก่อนนะคะ ในขั้นตอนการ mask layer ถ้าเป็น ของ Windows นะคะ ถ้าเป็นของ Windows เราจะกด Alternate นะคะ Alternate ถ้าเป็นของ Mac เราจะกดปุ่ม Option มันจะมีคำว่า Alternate อยู่ข้างบนเล็กๆ กดแช่ค้างไว้ที่ปุ่ม Option นะลูก ดูให้ดีนะคะ เราอยู่ Layer Copy นะ เสร็จแล้วกดแช่ค้างไว้ที่แป้นพิมพ์ที่ปุ่ม Option จากนั้นนะคะ กดรูปสี่เหลี่ยมข้างล่าง Layer ที่มีรูปวงกลมอยู่ตรงกลางนะคะ มันจะขึ้นคำว่า Add Layer Mask ให้ทำการ Mark Layer เลย คลิกเข้าไป นะคะ กด Alternate ค้างไว้ก่อนนะ ถ้าเราไม่กด Alternate กรอบตรงนี้จะเป็นสีขาว มีของใครขึ้นเป็นสีขาวไหม มีไหมคะ ถ้าสมมุติเราไม่กด Alternate ที่แป้นพิมพ์แล้วกดตรงนี้มันจะเป็นสีขาว เวลาที่เราระบายมันจะไม่เห็นความแตกต่าง นะคะ ดังนั้นกด Alternate หรือว่า Option ค้างไว้แล้วค่อย Mark Layer มันจะขึ้นกรอบสีดำ เมื่อขึ้น อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Layer Copy ใช่ไหมคะ กด Option ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้ลูก กด Option ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะคะ แล้วกด Mark Layer นะคะ ไอ้รูปสี่เหลี่ยมที่มีวงกลมสีดำอยู่ตรงกลางเจอไหมคะ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นคำว่า add layer mask นะคะใครที่เจอแล้วก็กดเพื่อ mark เลย มันจะขึ้นเป็นรูปโซ่แล้วก็หน้าต่างสีดำแบบนี้ พอเป็นหน้าต่างสีดำ พู่กันที่เราจะใช้ในการ blend ริ้วรอยวันนี้นะคะ จะต้องเป็นพู่กันสีขาวย้อนกลับมาดูฝั่งซ้ายมือว่าในส่วนของจานสีข้างล่างเครื่องมือตรง set foreground เราเนี่ยเป็นสีขาวไหม ถ้าใครที่เป็นสีขาวก็ลองเอาพู่กันไป blend ที่ส่วนที่เราต้องการลบริ้วรอยของเขาออกไปได้เลย อย่างรูปแบบคนนี้นะคะ รอยสิวมันค่อนข้างชัดดังนั้นนะคะ เวลา blend ตอนนี้ดูก่อนยังไม่ต้องทำนะคะ ให้นักเรียนเงยหน้าขึ้นมาดูก่อนลูก เดี๋ยวจะไม่เข้าใจขั้นตอนถัดไป นะคะ พอเรา blend เสร็จสมมุติพื้นผิวอื่นๆมันเนียนแล้วนะคะ แต่รอยสิวที่มันเป็นรอยชัดๆมันยังไม่เนียนเลยนะคะสมมุติอันนี้ blend ไป นะคะ ส่วนรอยสิวที่มันชัดมันยังไม่เนียนเลยนะคะ วิธีการคือนักเรียนจะต้องลบทั้งหมดก่อนนะ จะต้องลงพู่กันเพื่อ blend ทั้งหมดก่อน เมื่อ blend เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำการ merge layer จำได้ไหมว่า merge layer คืออะไร การรวมเข้าด้วยกันให้เป็น1 layer นะคะ แต่การ merge layer จะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่นักเรียนลงพู่กันเสร็จแล้วทั้งหมดนะคะ สมมุติมันเนียนหมดแล้ว อันนี้ครูยังลงไม่ครบนะคะ แต่ว่าครูจะ merge ให้ดูก่อน นะคะ merge layer ก็คือกด Shift ค้างไว้หรือ Command ค้างไว้แล้วเลือกอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็คลิกขวา merge layer พอเป็นชิ้นเดียวแบบนี้ ขั้นตอนถัดไปก็คือการใช้เครื่องมือ Patch Tool นะคะ ในการลากจุด 1 จุดไปใส่อีก 1 จุดที่มันเนียนนะคะ ก็คือจะเอาสิวหายไปแล้วเอาพื้นผิวที่มันเนียนมาแทนที่นะคะ Patch Tool จะอยู่ในเครื่องมือที่เหมือนกับรูปพลาสเตอร์นะคะ รูปนี้คลิกขวาเข้าไปนะคะ หาคำว่า Patch Tool ของบางเครื่องมันไม่ขึ้น มันจะซ่อนอยู่ในจุด 3 จุดนะคะ คลิกขวาเข้าไปแล้วมันจะขึ้นมาให้นะคะ Patch Tool อันนี้ วิธีการใช้ ย่อก่อน วิธีการใช้ Patch Tool นะคะ จุดไหนที่มันไม่เนียนหรือมันมีริ้วรอย เราก็ใช้เมาส์ค่อยๆลากสมมุติจุดนี้มันไม่เนียนนะคะ ครูอยากให้มันเนียนเหมือนจุดไหน ครูก็เอาเมาส์ไปไว้ตรงกลางวง เสร็จแล้วลากไปใส่ตรงที่มันเนียนปุ๊บ แบบนี้สิวเรามันจะหายไปนะคะแบบนี้แต่ขั้นตอนนี้นักเรียนจะยังทำไม่ได้จนกว่าจะลงพู่กันในส่วนของการ Mark Layer เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครที่เข้าใจวิธีแล้วทำได้เลยนะคะ ตอนนี้ทำได้เลย ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันเนียนแล้วพอใจแล้วนักเรียนเซฟไฟล์เป็นชื่องานชิ้นที่ 4 ตามด้วยชื่อแล้วก็ layer นะคะ 2 ชนิดไฟล์แล้วส่งเข้าใน Classroom ได้เลยลงมือทำได้เลยนะคะ มีใครไม่ทันไหมลูกครูจะได้สอนในอีกหนึ่งรูปภาพ ทวนอีกครั้งหนึ่งมีไหมคะ เอาอีก
พี่เรียกอย่างเรา เนี่ยด่าหาย ปากหาย ไม่ได้ไม่ได้
ระบายยังไงให้ปากหายล่ะลูกเอ้ย
ผมอยากให้ปากเขาชมพูขึ้น
ขนตาหาย ตอนนี้หายไปหลายคนแล้วเนี่ย ยังคงความเป็นมนุษย์ไว้อยู่นะลูกนะ
คาง นูนจัง อุ้ย ขอโทษนะ
ทำไม่เยอะ กูทำตอนตี 2ง่วง
ทีนี้ระวังนะคะ เวลาลากนะคะ เห็นหลายคนเลย โดยเฉพาะรูปที่เป็นสิวนะคะ หลายๆคนจะลากแบบว่าเลยผมออกมาแบบนี้ นะคะ แพสทูเลยผมออกมาแบบนี้ พอขยับไปปุ๊บ เห็นไหมคะ หน้าแหกเลยนะลูก
พี่
พยายามใช้เป็นจุดเล็กๆนะคะ
เดินไปพา
มันมีความบกพร่องตรงไหนก็ลากแค่ภายในบริเวณผิวหน้านะลูก
โอเค ขัดรูปเก่า
ลากภายในบริเวณผิวหน้านะคะ อย่าให้ออกนอกกรอบหน้าของแบบนะคะ
เดิน ดูดี ดูดีมีสไตล์
ดูดีมีจะตาย
ความเขาสวยอยู่แล้วเราต้องทำให้เขาสวยขึ้น
<laughs> ไม่ชอบคนสวยหรอคะ
เขาสวยอยู่แล้วอ่ะแล้ว
โอ้ หน้าด่างเลย
ทำไมจมูกของกูแปลกๆที่กูทำที่อะไรของกูวะ ก็คือกูทำจมูกตั้งแต่แรกกูย้อนกลับไปที่ เดี๋ยว กูทำรูปใหม่เหรอ กูเนียนจัง
ก็ทำให้เขาสวยขึ้นไงลูก อิจฉาเขาวะเนี่ย
เข้าใจอารมณ์คนถ่ายรูปศิลปินแล้วมานั่ง
แล้วคือคนของกูมันก็เสือกแบบมีผมตรงนี้โอ้ my god เขาสวยอ่ะเขาผม สวยค่ะ
ขอโทษนะคะ อุ้ยมีเหม่งสองเหม่ง
เยอะเลย
โอเคเขาคุณทำให้เขามีเหม่งเลย เข้าใจแล้วว่าแฟนชายทั้งหลายว่ามัน เราเข้าใจแล้ว
สมมติใครได้เป็นที่พอใจแล้วนะคะ นักเรียนก็ไฟล์ save as ได้เลยนะลูก save as 2 รูปภาพนะคะ อย่าลืมตอนกด save เปลี่ยนชื่อไฟล์ด้วย งานชิ้นที่เท่าไหร่นะจำได้ไหม ชิ้นที่ 4 นะคะ ตามด้วยชื่อแล้วก็เลขที่เหมือนเดิม นะคะ เสร็จแล้วก็ save ได้เลยนะคะ ใครที่ save Photoshop เสร็จแล้วก็ save ครั้งที่ 2 นะคะ ครั้งที่ 2 ก็เปลี่ยนจาก Photoshop ให้เป็น JPEG นะคะ แล้วก็กด save นะคะ ส่ง 2 รูปภาพเข้ามา